สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ่า พี่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจในช่องของบ่าวคาวบอยนะครับ หลังจากที่ช่อง YouTube ผมนี่โดนลงโทษไปก็เข้าเดือนที่สองแล้วนะครับ เข้าเดือนที่สองแล้วก็ อ่า ยังไม่ได้มีรายได้นะครับ ยังไม่ได้มีรายได้อะไรเข้ามา ตอนนี้ก็ลงคลิปนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เกี่ยวกับ อ่า คลิป อ่า ประสิทธิโชคนะครับ ในคลิปช็อตในของน้องประสิทธิโชคนะครับ ก็หลายๆท่านก็ได้เข้ามารับชมกันแล้วนะครับ ก็ได้รับความบันเทิงได้รับความสุขกันไปนะครับ ส่วนคลิปยาวคลิปสตรีมนะครับ ตอนนี้ในช่องหลัก อ่า ก็จะลงเป็น อ่า คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการปฏิบัติงานในเซาท์ซูดานตอนที่ผลัดที่สามไปปฏิบัติงานนะครับ ในผลัดที่ผมได้ไปอยู่ในที่นั่นนะครับ ที่ผมได้เก็บบันทึกไว้นะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองเนาะนะครับ ก็ฝากทุกท่านก็แล้วกันนะครับ เข้าไปย้อนดูนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมล้างช่องนะครับ ลบคลิปวิดีโอทั้งหมดออกในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เริ่มลงใหม่นะครับ ก็อาจจะทำให้ อ่า หลายๆคลิปมันหายไปนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังอัพลงใหม่นะครับ ให้ชมใหม่นะครับ ก็ฝากเข้าไปดูนะครับ ไปดูไปแชร์ ไปกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นคลิปในประเทศเซาท์ซูดานเป็นหลักนะครับ เป็นคลิปที่ผลัดที่สามที่ผมไปปฏิบัติหน้าที่มานะครับ ที่ อ่า ไป อ่า ไปมาผลัดที่สามล่าสุดนี้นะครับ คุณรัตดานะครับ สวัสดีครับผม Hello how are you? I'm good. I'm good and you? สวัสดีแล้วก็ทักทายนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่ยังจำกันได้ แล้วก็ที่ยังตามให้กำลังใจกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่ว่านะครับ ช่องผมก็มีปัญหาอยู่นะครับ เกี่ยวกับการสร้างรายได้ในช่อง YouTube ตอนนี้ก็ถูกปิดกั้นเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ปิดช่องนะครับ ผมก็เลยทำการล้างช่องนะครับ ล้างช่องโดยการลบคลิปวิดีโอทั้งหมดออก อ่า ตอนนี้ผมกำลัง กำลังเอาวิดีโอลงใหม่นะครับ กำลังอัพคลิปวิดีโอลงใหม่ เป็นคลิป อ่า ย้อนอดีตก็แล้วกันเนาะนะครับ ท่านใดที่เคยชมแล้วก็ไปชมอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะครับ ฝากด้วยก็แล้วกันนะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยเข้าไปรับชม ก็ฝากเข้าไปรับชมด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นการปฏิบัติงานจริงนะครับ เป็นพื้นที่จริงๆที่ผมไปปฏิบัติหน้าที่ที่เซาท์ซูดานมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หกสิบหก นะครับ หนึ่งปีกับอีกสามเดือนนะครับ ตอนนี้ผัดที่สี่อยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ผัดที่สี่อยู่ นะครับ ก็จะมีจานลุยชาแนล อ่า สวรรค์ภูไทย แล้วก็ อ่า พ่อหนุ่มยิ้มหวานนะครับ ที่ อ่า หลายๆท่านได้ติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ หลักๆเลยก็คือเข้าไปชมความน่ารักของน้องเซบี้ นะครับ ป่านนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผัดที่ห้าก็กำลังจะเตรียมเดินทางแล้วนะครับ ก็ผมก็คอยติดตามอยู่นะครับ เผื่อ อ่า ได้มีโอกาสได้เจอคลิปวิดีโอที่ไปมีน้องเซบี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องบ่าวคาวบอยพลอยลำดวนด้วยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ในคลิปช็อตของผม อ่า ก็จะเป็นคลิปของ อ่า น้องกั๊กนะครับ น้องกั๊กหรือพลทหารประสิทธิโชคนะครับ อ่า ซึ่ง อ่า เรียกความสุขเรียกเสียงหัวเราะให้กับทุกๆท่านนะครับ อ่า น้องก็เต็มใจนะครับ น้องเต็มใจแล้วก็ยินดีที่จะ อ่า ส่งความสุขนี้นะครับให้กับทุกๆท่าน อ่า ที่เข้ามารับชมในคลิปช็อตนะครับ ก็ขอบพระคุณด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับ อ่า กำลังใจนะครับ ผมกับน้องก็ สวัสดีครับคุณพี่ สุภาษิตาครับพี่สวัสดีครับ ผมตอนนี้ <laughs> น้องกำลังเข้าเวรอยู่นะครับ น้องเข้าเวรกองรักษาการก็ ผมก็ไม่ได้ไปรบกวนน้องนะครับ ตอนนี้น้องก็เข้าเวรอยู่กองรักษาการนะครับ ก็น่าจะวันสองวันก็น่าจะได้ออกเวร ถ้าได้เจอกันอีกนะครับ ก็จะอัปโหลดความน่ารักของประสิทธิโชคให้ชมอีกครั้งนะครับ คลิปล่าสุดที่ลงไปนะครับ ผมก็ลงไปในช่อง ช่องหลักใน Facebook นะครับ ช่องหลักในเพจ นะครับ ก็คือ ผมวันนั้นผมหิวข้าวนะครับ ผมตามหารถกับข้าว อ่า พอดีรถกับข้าวน้องก็ไปจอดอยู่ที่หลังกองร้อยที่น้องประสิทธิโชคสังกัดอยู่ นะครับ อ่า ก็เห็นเพื่อนๆของน้องเขาก็นั่งกินข้าวกัน อยู่หลังกองร้อยกันนั่นแหละ อ่า ก็เลยถามหาประสิทธิโชคนะครับ ประสิทธิโชคบอกว่าไม่มีตังค์กินข้าวกับเพื่อน อ่า วันนั้นก็เลยจัดให้นะครับ จัดให้หนึ่งชุด อ่า ไก่ทอดข้าวเหนียวส้มตำจัดให้เลย นะครับ อ่า ขอบคุณเพื่อเป็นการตอบแทนที่น้องมาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจ ส่วนตัวน้องเองตัวน้องก็ดีใจนะครับ ที่น้องก็ไม่คิดว่า อ่า น้องจะสร้างความสุขให้คนได้เยอะขนาดนี้ นะครับ ก็ขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ ผมก็ฝากนะครับ ฝากด้วยก็แล้วกันสำหรับ อ่า คลิป stream นะครับ คลิปหลักในช่องนะครับ ก็คือ อ่า ผมจะลงคลิปเกี่ยวกับ ประเทศเซาท์ซูดานนะครับ เป็นคลิปการปฏิบัติงานในประเทศเซาท์ซูดาน ท่านใดที่ยังไม่เคยได้รับชมนะครับ ก็เข้าไป รับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า ไปดูนะครับ หลายๆอย่างมันจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า นะครับ แต่ที่แน่ๆก็ พืชพันธุ์นะครับ ส่วนมากก็จะเหมือนกันกับประเทศไทยเรา สภาพอากาศก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันแต่จะร้อนกว่า นะครับ คล้ายๆกันแต่จะร้อนกว่านิดหน่อย ก็ไม่หน่อยนะครับ ก็ประมาณ อ่า สี่สิบห้า สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า องศานะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแดดที่มันร้อนแสบนะครับ เพราะว่าเขาเป็นน่าจะอากาศแห้ง บ้านเราเป็นอากาศร้อนชื้นนะครับ มันก็เลยจะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงในจุดนี้ นะครับ ก็ผ่านมาได้แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวก็ผ่านไปแล้วหนึ่งปี หลังจากที่กลับจากเซาท์ซูดานนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งปี <laughs> เป็นอดีตไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปใดนะครับ มันอาจจะไม่ถูกใจหรือถูกใจบ้างนะครับ ก็ ผมเอาลงให้ชมก็คือช่วงที่กำลังทำช่องใหม่ๆนะครับ ฝีมือในการตัดต่อแล้วก็ในการทำคลิปก็อาจจะไม่ เป็นมืออาชีพเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนในช่องของผมเองตอนนี้ ก็ยังไม่ได้คิด อะไรขึ้นมาว่าจะทำไปแนวทางไหนนะครับ ตอนนี้ผมเอาคลิปเก่าเอามาอัพลงให้ชมก่อน นะครับ เพื่อ ที่จะให้ยอดเวลานะครับ ยอดเวลาให้มันถึงเกณฑ์ที่ทาง YouTube ได้กำหนดไว้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมโดนปิดการสร้างรายได้นะครับ ตอนนั้นก็ พูดง่ายๆก็ มืดแปดด้านนะครับ มืดแปดด้าน ไม่เคยเจอนะครับ ไม่เคยเจอก็เลย คิดอะไรไม่ออกนะครับ ก็เลยคิดว่าลบดีกว่านะครับ ลบคลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าคลิปไหนไปผิดกฎชุมชนเขานะครับ คลิปไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ลบออกทั้งหมด นะครับ ไม่ยื่นอุทธงอุทธรณ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า ก็ทาง YouTube เขาก็เลยให้ มาทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะเก็บชั่วโมงนะครับ เก็บชั่วโมงในการรับชมให้ครบ สี่พัน ชั่วโมง ตอนนี้ก็เหลืออีกเยอะนะครับ เพราะว่ายอดวิวในช่องก็ ถึงร้อยนี่ก็ยากนะครับ แต่ละคลิปถึงร้อยนี่ก็ยาก นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ฝาก พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามากดติดตามนะครับ ช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยดัน นะครับ ให้ไปถึงจุดนั้นนะครับ ให้ไปถึงจุดนั้นนะครับ ช่วยเชียร์ช่วยดันในช่องของบ่าวคาวบอยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ในช่องก็จะ รับประกันนะครับ จะสร้างสรรค์นะครับ สร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆแน่นอน นะครับ หลักๆก็จะอาจจะเป็นวิถีชีวิตในการ เป็นวิถีชีวิตบ้านเรานะครับ เพราะว่าผมเข้าใจ เข้าใจบริบทเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกคนที่อยู่ไกลบ้านนะครับ เข้าใจความรู้สึกคนที่อยู่ไกลบ้านนะครับ เหมือนผมได้ลองครั้งหนึ่งในชีวิตเคยลองไปอยู่ต่างประเทศ อ่า ความรู้สึก คิดถึงบรรยากาศทุ่งนา คิดถึง อ่า อาหารการกินพื้นบ้านนะครับ อ่า คิดถึงอะไร เมนูอาหารบ้านเรานะครับ อ่า บางครั้งเราไปอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ย เราอยากจะกินแต่เราไม่มีที่จะกิน อ่า อยากจะกินลูกชิ้นก็ไม่มีนะครับ ไม่มีให้ซื้อ อยากกินปลาทูก็ไม่มีให้ซื้อ อยากกินหอยแครงก็ไม่มีให้ซื้อนะครับ บางทีมีเงินนะครับ มีเงินสามารถซื้อได้ แต่เราซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีขายนะครับ นี่ก็เป็นอะไรที่ทำให้ฉุกคิดได้หลาย ๆ อย่างนะครับ บางครั้งเรามีเงินแต่เราไม่สามารถซื้อได้นะครับ อืม มันก็เป็นจริง ๆ นะครับ เป็นจริง ๆ แล้วก็เกิดข้อเปรียบเทียบนะครับ เมื่อเรากลับมาอยู่ไทยเนี่ย อยากกินอะไรนะครับ เราได้กินหมดนะครับ แต่มันกลับกันนะครับ กลับกันกับตอนที่ผมอยู่ อยู่ อยู่ที่ซูดานใต้นะครับ อยู่ที่นู่นเนี่ยมีเงินซื้อนะครับ แต่ไม่มีขายนะครับ แต่กลับมาประเทศไทยเนี่ย มีขายหมดทุกอย่างนะครับ แต่ไม่มีเงินซื้อ โอ้ กลับกันนะครับ ตรงนี้คือ อ่า กลับไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะรันทดนะครับ <chuckles> อ่า ก็ด้วยสภาวะเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้ก็ โอ้ พูดถึงปัจจัยหลักก็คือน้ำมันนะครับ น้ำมันก็แพงเอาแพงเอานะครับ น้ำมันตลาดโลกลดลง น้ำมันประเทศเราก็ยังคงที่ นะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้โทษใครนะครับ แต่ถ้าแก้ปัญหาจุดนี้ได้ก็ประเทศเราก็จะดีขึ้นเยอะนะครับ เรื่องอื่นไม่ ผมไม่คิด คิดว่ามันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องราคาน้ำมันเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็สำคัญมากนะครับ สำหรับวิถีชีวิตของเรานะครับ เพราะว่า อ่า การจะทำอะไรแต่ละอย่างนะครับ การจะทำอะไร การจะ อ่า ประกอบกิจการอะไรก็ช่างนะครับ ปัจจัยหลักเลยก็คือน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ อ่า มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะครับ อ่า ซึ่งมันคือต้นทุนทั้งหมดนะ แม้กระทั่ง อ่า ตัดหญ้าให้วัวให้ควายทุกวันนี้นะก็ต้องใช้น้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันในการใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ถ้าเราจะไปนั่งเกี่ยว ถามว่าเกี่ยวได้ไหม ก็เกี่ยวได้นะครับ แต่เพื่อเราที่ เพื่อเราจะประหยัดเวลานะครับ ประหยัดเวลาเพื่อจะไปทำอย่างอื่นนะครับ ในหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้งานหลายชิ้นนะครับ แต่ถ้าเรามีเครื่องตัดหญ้านะครับ เราก็จะสามารถบริหารเวลาได้ แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องตัดหญ้า เราใช้เกี่ยวมันก็ใช้เวลานานกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ น้ำมันก็คือปัจจัยหลักนะครับ ในการใช้ชีวิตเรานั่นเองเนาะ ก็ฝากด้วยแล้วครับ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะนะครับ วันนี้นะครับ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ทุกท่านยังเข้ามารับชมไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับ ผมก็นานๆครั้งได้เข้ามาแวะชมช่อง TikTok ครับ ไอ้พี่ยศ ช่อง YouTube เห็นไหมล่ะ อ่า นานๆครั้งก็ได้เข้ามาในช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากเข้าไปดูคลิปของบ่าวคาวบอยด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโออัปโหลดให้ลงลงให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย